สวัสดีค่ะ เช้านี้มาพบกับย่าใหญ่นะคะ หลังการออกกำลังกายแล้วก็มาทำคลิปกันค่ะนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องอความคิดที่เป็นระบบของ Oprah Winfrey นะฮะ Oprah Winfrey เป็นเหมือนอะไรอะดาราทีวีใช่ไหมคะที่โด่งดังในในอเมริกานะคะซึ่งเขามีความคิดที่ที่ดีคนหนึ่งนะคะที่พยายามทำงานเพื่อสังคมอะไรเงี้ยนะคะก็มีความคิดดีๆ ซึ่งซึ่งเขาก็มีไอ้คลิปอ่าเป็นอ่า advice speech นะคะมากมายนะคะซึ่งก็มีผู้คนนำมานำมาอ่าเขาเรียกอะไรอะแยกคลิปหรือทำเป็นตอนๆให้คนได้รับฟังความคิดของเขานะคะก็ทำให้ย่าดึงอันนึงนะคะเป็นคลิปที่ไม่ยาวนักนะคะแค่เพียง ห้า นาทีนะคะเพื่อเอามาให้ผู้เรียนได้ได้ฟังนะคะอันนี้ก็ฟังตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วก็ยาวมาที่รุ่นนี้นะคะที่นำคลิปนี้มาให้ฟังเนี่ยก็คือเพื่อให้หนึ่งให้เกิดแรงบันดาลใจนะคะเกิดแรงบันดาลใจว่าผู้ที่มีความสำเร็จเนี่ยผู้ที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องคิดอย่างไรต้องทำตัวอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นการวางพื้นฐานนะคะทางแรงจูงใจกับผู้เรียนนะอีกอันหนึ่งมันแรงจูงใจแล้วก็ต้องมองถึงระบบความคิดของเขาด้วยนะคะจากของ Oprah Winfrey เนี่ยนะคะที่ชัดเจนเลยนะคะมีหลายๆคลิปที่พูดถึงแนวคิดนี้ของเขา นั่นก็คือแนวคิดแรกคือสามแนวคิดสามแนวคิดของเขาเนี่ยนะคะแนวคิดแรกก็คือต้องรู้ตัวเอง Who am I Who แล้วก็ What do I want นะคะฉันต้องการอะไรนะฉันเป็นใครต้องรู้ต้องรู้ให้จริงอ่ะแล้วก็รู้ว่าตัวเองอ่ะต้องการอะไรชอบอะไรต้องทำในสิ่งนั้นเขาก็พูดไว้ดีนะคะว่าเราเนี่ยต้องเป็นเป็นคนขับรถนะอย่าให้มาคนอื่นมาขับให้นะไม่ได้หรอกนะอืมไม่อย่างนั้นแล้วไอ้รถเนี่ยมันจะขับ <laughs> พาชีวิตเราไปอย่างนั้นหรือไม่ได้ใช่ไหมคะคุณเนี่ยต้องรู้ direction ของคุณอย่างน้อยคุณต้องรู้ direction แล้วแล้วค่อยไปหา vision อืมเขาเขามีความคิดที่ที่อันนี้โฟกัสเลยที่ตัวเองนะพอโฟกัสที่ตัวเองแล้วเนี่ย ตัวที่สองมาเนี่ย เรื่องราวที่คุณกำลังจะพาตัวเองไปเนี่ย นะคะช่องทางที่คุณจะพาไปเนี่ยคุณต้องหา หาวิธีใดๆก็ได้ ที่ เป็นวิธีที่จะให้บริการกับคน อืม service อ่าเขาพูดถึงเรื่อง service อันดับแรกเลย งานที่คุณจะทำเนี่ยมันควรต้องเป็นงานบริการ นะคะไม่ใช่บริการยกอะไรให้ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้หมายว่าอย่างนั้นแต่ ผลงานที่ออกมาเนี่ยมันจะควรจะต้องเป็นวัตถุประสงค์เพื่อ เพื่อคนส่วนรวมเพื่อคนส่วนมากอย่างเขาทำงานทำทีวีเนี่ย เขาใช้ทีวีของเขาเนี่ยในการที่จะช่วยคนนะเชิญคนมาพูดคุยให้ความรู้ หรือประสบการณ์ชีวิตอะไรประเภทนี้นะคะ คือเอาเอาจากคนหนึ่งไปเป็นตัวอย่างให้กับอีกหลายๆคนบนโลกนี้ นะคะรายการของเขาก็ popular มากเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเผยแพร่ไปได้ทั่วอยู่แล้วนะ จากนั้น ไอ้ตัว service เนี้ย มันก็จะมีความสำคัญถูกไหมคะมันมีความสำคัญจนไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งมันเป็น สมการของเขาเลยว่า service and significance equals success นี่เขามี สมการของเขาเลย นะคะเมื่อดูประเด็นที่สองไปแล้วเรื่องของการให้บริการ service แล้ว สุดท้ายคุณต้อง ทำให้มันดีเลิศให้ excellent ให้ excellent จนเป็นแบรนด์นะที่พูดกันมากในยุคปัจจุบันว่า คุณต้องมีแบรนด์ของเป็นของตัวเองอะไรเงี้ย นั่นก็คือคุณ หาช่องทางแล้วก็โฟกัสกับมันจน จนเป็นแบรนด์ติดตัวคุณ คุณต้องดีเลิศในเรื่องนั้นที่เรื่องที่คุณทำนะคะจนเป็นแบรนด์นะคะไม่ใช่ทำเพื่อชื่อเสียงเกียรติยศแต่ทำเพื่อ greatness คือความยิ่งใหญ่ความสำคัญ อืมเขาใช้คำนี้เลยเขาไม่ได้ต้องการความ famous แต่เขาต้องการความ great ตรงนี้ดีมากเลย นี่คือความเชื่อมโยงของแนวคิดของ Oprah Winfrey ซึ่ง น่าสนใจนะน่าเก็บไว้เป็นบทเรียน นะ ย่าก็มองมองในแง่ของ system thinking ของเขา ใช่ไหมคะว่าเขามี systematic มาก เป็นคนมีระบบทางความคิดนะตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งในฐานะของนักภาษาศาสตร์เนี่ยเราก็มองว่าเขาใช้ ระบบความคิดหรือการเขียนสปีชได้ เป็นระบบนะคะน่าติดตามมาก ก็เลยนำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ฟังแล้วนำไปคิดทำตามที่ Oprah Winfrey แนะนำก็ดีนะคะ เป็นประโยชน์มากเลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้ย่าก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ